สัมพันธ์จังหวัดเชียงรายจัดกิจกรรมการเป็นวิทยากรมืออาชีพเพื่อเพิ่มมูลค่าทางการเกษตรให้แก่ Young Smart Farmer ค่ะ นายธรรมนูญแจ่มศรีเกษตรและสหกรณ์จังหวัดเชียงรายและนายพานุฉัตรสวัสดิชัยประชาสัมพันธ์จังหวัดเชียงรายจัดกิจกรรมสัมมนาเชิงปฏิบัติการหลักสูตรการเป็นวิทยากรมืออาชีพภายใต้โครงการพัฒนาศักยภาพการผลิตเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มและสร้างเครือข่ายการผลิตการบริโภคสินค้าเกษตรคุณภาพอาหารปลอดภัยจังหวัดเชียงรายแบบบูรณาการในการขับเคลื่อนงานเผยแพร่และประชาสัมพันธ์เกษตรกรรุ่นใหม่อย่าง Smart Farmer ต้นแบบของจังหวัดเชียงรายและยกระดับการเกษตรจังหวัดเชียงรายสู่การเกษตรสมัยใหม่ให้สามารถออกแบบเนื้อหานำเสนอจุดเด่นของแบรนด์ได้อย่างดี
ถ้าจะพูดถึงเรื่องของการพัฒนาเกษตรกรต้นแบบให้มีความรู้มีความสามารถในการเป็นวิทยากรเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการถ่ายทอดความรู้มีเทคนิคแล้วก็ประสบการณ์ต่างๆได้ครับก็จะทำให้องค์ความรู้นั้นขยายไปในวงกว้างก่อให้เกิดอาชีพแล้วก็สร้างรายได้ได้อีกนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรเนี่ยก็จำเป็นอย่างยิ่งเลยแหละครับที่จะต้องมีในส่วนนี้ครับแล้วก็ยังเป็นการประชาสัมพันธ์แหล่งท่องเที่ยวและสินค้าเกษตรของจังหวัดเชียงรายได้อีกทางหนึ่งนะครับ